กำลังสิเฮ็ดอัน ผัดอิหยังล่ะพี่น้องบ่ฮู้ชื่อคือกัน
มาพี่น้องมาผัดตีนไก่ต่อ ผัดตีนไก่ใส่แจ่วมะระมา มามาเลย สิใส่อันนี้พ่อน้องเหมยได้อันหอยเล็บม้ามาพี่น้อง เอาหอยมานำเนาะ แล้วก็สิมีตีนไก่ อันสิเป็นใบโหระพา เครื่องเฮาตำเนาะพี่น้อง
นี่ตำสมุนไพร
กินนี่นั่งชุมแซวกันนะ ตำกระเทียมกับอันตะไคร้ แล้วก็หมากพริกพี่น้อง สิมาคั่วให้มันหอมเนาะ แล้วก็สิใส่แจ่วอันนี้ลงไปนำ เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดแบบคือเคยอันผัดตอนนั้นเนาะ นี่ ได้เมนูใหม่พี่น้อง แม่น้องเหมยบอกว่าบ่ทันได้เคยกินแบบนี้ เดี๋ยวสิลองผัด ผัดจนมันหอม
ผัดสมุนไพร
สมุนไพรหลายๆ มันเปื่อยแล้วเนาะ จนมันเปื่อยมันหอมไปเลย จะเอาตีนไก่ลง ป๊าดโถ หอมเลยเนาะ อันแจ่วถุงเดียวนี่จักสิพอหรือบ่ แต่ว่าใส่เครื่องเคียงหลายแฮงพี่น้อง หอมหอม เอาตีนไก่ลงไปเลยเนาะ เฮามีน้ำล้างครกนำพี่น้อง เดี๋ยวมีน้ำล้างครกนำ มันจั่งบ่แข็งโพดอะนะ ในซอสของมัน มันก็สิมีเครื่องปรุงแล้วเด้พี่น้อง ก็สิใส่แต่รสดีลงไปหน่อยหนึ่ง พอเนาะ
พอละ
แล้วก็สิใส่ผงนัว อายิโนโมโตะ กับน้ำตาลลงไป สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
นี่พี่น้อง คนเลให้เข้ากัน หอมสมุนไพรเนาะ
แม่น เคยเฮ็ดกินสามเทื่อแล้วได้
หากะสามเทื่อ สามเทื่อนี้บ่
แม่น
หากะสามเทื่อนี้พี่น้องเฮ็ดกิน เมนูนี้
ปะไว้มันผุดเลยกะ เฮาสิใส่อันนี้ตบท้ายพี่น้อง หอยเล็บม้า แล้วก็สิมีอิหยังนี่ ใบโหระพากับอันใบขิงเนาะ ปิดท้าย เห็นหอยก็เลยเอาลงใส่กันเลยพี่น้อง แต่ว่าหอยนะบ่เคยผัดใส่กันกับตีนไก่เด้ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันพี่น้อง แต่ผัดหอยมันคือสิเข้ากันอยู่ดอกเนาะ ก็แบบนี้เนาะ
เข้ากันอยู่
มันสุกไวหอยนะ บ่ได้ยาก มันถืกความร้อนมันก็ง่ายเลย นี่ ปิดท้ายใบมะกรูดกับโหระพาลงไปเลย
เมนูนี้สิเป็นครั้งแรกเลยเด้อนี่เนาะ ใส่หอยนำ
แม่น มีหอยก็ใส่
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ใส่หอย
ผัดตีนไก่กับหอยใส่หม่าล่าพี่น้อง เรียบร้อย ปรุงได้เลย
โอเค นี่ น่ากินอยู่บ่พี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆ กินนะ ร้อน
นี่ กินเล่นเนาะ
ตีนไก่ 2 โล
ตีนไก่เน้นๆ 2 กิโล มาเด้อพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ผัดตีนไก่ใส่หม่าล่า อ้าว ลงมือได้
หอยแครงบ้านเจ้าคือเป็นจังซี่
ผัดใส่หอยแครง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีมาเด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตได้กินผัดตีนไก่นะคะ
เคยเห็นอยู่นี่
ผัดตีนไก่ใส่หม่าล่าเด้
ใส่หม่าล่า
ไข่ก็ตีนปัวอยู่
ห้าเทื่อ 10 เทื่อไข่
นี่พี่น้อง
ขึ้นมา
ผู้ใดเคยกินแน่
บ่เคย
ยังบ่เคย
ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮาหาก็ได้กินสองเทื่อ เฮาก็ได้ ใส่หอยแครงพอได้จ้ะ หักหน่วยน้อย
หอยอันนี้ถ้าที่เอาไปผัด
กะผัดแต่เด้นะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ต้มก่อนมา ไม่ใกล้แท้
ๆ โอ๊ย ฮ้อน
ฮ้อน ปลาลุงเด้
สบายดีป้าลุง ฮ้อนก็บ่บอก
ลืมไว้ของงามไปหรอกเขาว่า
เขาก็
อร่อย
ยำหอยแครง
ใส่หอยมันสิมีรสชาติไปอีกแบบ
แม่น
ให้ที่นั่งจะดียังไงไม่ใช่เห็น
โลก
เป็นอยู่จ้ะ
<laughs>
เงินอยากบ่กระดูกมันเลย
มึงหลักเลยอะ
เออพอทะลักเลย
เขาบอกว่า
มาม่าบ่
จับหนึ่งมาบ่มา
จำปา
อืม จะปะ
จำปามา
อยากแล้วไปมา น้องชายเงี้ยก็ได้
ไปหาจ้ะ
ทางให้บ่ปีไปชาบ่มีให้ตึก
อืมมันจะขาย ขายมันจะขาย
ของพลอยคือนั่นแล้วแหละ
ซาน
เดี๋ยวมันมาติ้ง
ซาน <laughs>
แต่บุญแคบเยอะ
อืม
แซ่บแล้วเรา
รู้สึกว่าแซ่บอยู่คือตะกี้
ฮะ
แต่บ่แซ่บหลายว่ะแซ่บอยู่
เรียกอยู่
สันได้ติ
บ่ให้ได้ให้ตึกน้ำมูยามปีกนี้มันได้ปากไปเลย
ปีกแรงก็กินบ่ได้คือ ว่าก็กินปลาบ่ได้
หอยอะ
แซ่บอยู่ใส่หอยนะผัดอันนี้ใส่หอยนะแซ่บอยู่บ่
นัว
แซ่บได้หอยกินกับข้าวข้าวเหนียวมาจ้ำน้ำ
บ่ปกติก็ผัดแต่ตีนไก่อันนี้เอาหอยมาใส่
นัว
จำเป็นทรงแนว
ก็นัวคือกันใช่ไหม
ครับหอยอย่าทิ่มลงเด้อครับ ย่านไม่เท่าเหยียบไม่เท่าบ่มีเกิดได้
โอ้ยจังไหนให้กระทิงลงขีดลงเดิน
ไม่เท่าสิเหยียบ
จักไม่เท่า
ใช่เจ้านั่นแหละลงมาแล้วแล่นปั๊บ
จักไม่เท่าบ่เท่าแล้วนี่ข่อยก็บ่ได้ถือเกิบแล่นลงไปลงมาย่างไปย่างมาบ่ได้ใส่เกิบ
ใช่ก็เคย
เฮ้ยวะ
<laughs> เคยแล้วบ่ใส่เกิบ
เอาค่อย
ทำหนึ่ง
อีหลี
ทำบ่ได้นะข่อยย่างข่อยต้องใส่เกลือ
บ่ใส่เกิบ
บ่คันเราบ่ใส่แล้วเคยได้ติดเลย
ย่างทำหนึ่งก็บ่ฮะขาดจะใช่เหรอ นั่นเธอมันเมื่อยแฮงมันนักสิมันบ่ได้ถือแล้วย่างไป
มันหนักสิ
เมื่อยมันมัด
นัวค่ะพี่น้อง
นัว
พอเกิดขึ้นรถพุ่นมาเชิญ
เมนูแกมเบียร์เนาะ
อืมแม่นเมนูแกมเบียร์
นั่งจิบบ่
จะสิเมาเบียร์หรือเมาอันน้ำมันดอกเอาว่ะ
กินไปนำ
นั่นก่อนม่วนบ่จัก
เมาตีนไก่
เมา
เมาตีน
โอ้กินอันนี้แล้วไปกินเบียร์น่ะหวานกะด้อ
เบียร์ก็เมาน้ำมัน
เจ๊ช่วยปะ
อืม ลองหาก็เคยกินสองเทื่อเนาะอันนี้ก็ได้
พี่น้องเมนูคนถือเลขอันนั้นนี่แล้ว <laughs> น่ากินเลย
ตัดสินไก่บ่
ชื่ออะไร
20 บาท
ถูก20,000
20,000 กีบ
ใช่ช่องมือ
20,000 กีบกะ10 บวก 10 เป็น 20
10บวก10เป็น20โอ้
32
อีหยังกันเฉย
อิหยัง32
20,000 32
ชาวบ้านจัน
20,000กีบนั่น
32
20,000กีบ
8,000 20,000
20,000 20,000
20,000กับ 32
เอาเงียบซื่อ
9,032
มัน 32
โอ้ยว่า
มันบอกค่ะ20,000 กีบเลยได้เท่าไหร่ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นเงินบาท
โอ้ยทำไปเป็นเงินบาท
แปลเป็นเงินบาทนะ20,000กินละจักบาท
32
32 บาท
อือหือ
<laughs> จงพ่อ
มันบ่เผ็ดพี่น้องน้องทำกินได้
จงพ่อเธอละแปลเป็นเงินบาทจังว่า 32อ่ะจิ้มแดงคือเป็นทำบ่เผ็ด
สีมันนะคือมันสิเผ็ดนี่แหละ
เธอกินสองเทื่อแล้วเด้บ่แม่นบ่ เคยกินสองเทื่อแล้วบ่แม่นบ่จ้อย
หาจีบห้องจุบห้อยจ้ะ
กินในบ้านรอบก่อนเด้
ตัวอยู่บ้านกับตัวนี้ตัวใดแซ่บ
รอบก่อนเอื้อยตัวเฮ็ดสู่กินในอันเฮือน
จูตัวนี้บ่ได้จังบ่จักจ้อยแม่ว่า
ร้านเอื้อยแซงเลย
เหาะเลย
ตัวนี้มันอันนัวกับหัวบ่
เอาพัดลมมาเปิด
เจ้าตัวนั้นบ่ได้กินน้ำดอกของว่าตัวนี้แซ่บกว่าเฮาได้กินตัวนี้เลย
ผู้นี้คือบ่ปากก็แซ่บอยู่บ่
เอาพัดลมมาเปิด
กินอย่างเดียว
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บถ้าวุ่นว่าเรา
กินห้อยหน่อย
บ่ได้เคยกินในนี่นะพี่น้อง
นั่นแล้วจังว่าชวนกัน
ครั้งแรกในชีวิตบ่
เอาออกมาเฮ็ดกินสู่กินน่ะ
เอาขังที่สองชีวิต
เราก็หาก็สองเทื่อ
มาสิหัวหน้า
บ่เคยได้กินคือกันนะเฮ็ดอันนี้เราก็ได้กินสองเทื่อนี่แหล้ว
กินไหมล่ะ
กินอะไรไม่ลง
อือหือปะข้าวปะน้ำ
ปะแต่ข้าว
<laughs> น้ำบ่
ไม่ปะน้ำบ่
แล้วน้ำไม่ได้เบิดถึงสอง
ย่างไปหอดเตียงไปเบิดถุงหนึ่งโฮก็มากินอีกด้วย
เอาเงินเป็นมาเถอะ
อยากบ่แน่นะคนลังคน
กินน้ำเย็นนะมันไม่ว่านะ
เออจะเป็นอย่าง
กินมือจักที่มันกินน้ำเย็น
อือเที่ยวกินอยู่นั่นแหละอากาศร้อนแรงกินแต่น้ำเย็นนะ
คือกันคือบ่อยก็กินน้ำบ่กีเอาไปมากินข้าวก็จนเอาน้ำรอง มันเป็นข้อแห้ง
เออ
เขาก็นั่ง
ข้อยก็เป็นข้อยคิดในใจข้อยบ่ฮู้ว่าผู้อื่นเขาเป็นหรือบ่เป็นข้อยก็เป็นโรคอิหยังเขาว่าหรือว่ามันเป็นอากาศหรือเจ้าของเป็นโรคอิหยัง
ถ้าจะเริ่มกินเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำอากาศร้อน
กินกลางคืนแล้วก็ สินอนก็ลุกมากินอยู่หั่น บางเทื่อลงมาตี 2ตี 3มากินน้ำ
เขา
ขาด
แต่กี้
ห่อนเลย
น้ำ
ข้อยบ่ได้เป็นได
ขาดน้ำ
เหงื่อเอาออกลาย
เหงื่อออกหลายหั้นแหล้ว
เพื่อทำงาน
ต้องกินน้ำหลายๆก่อนนอน
กินไปกินน้ำเย็นไปกินหลายเด้อบาดนี้
ใส่เอือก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 กินเสื้อละเล็ก
เนาะ โอ้เออเมยบริกินเสียใจ
ชั่วคือเอื้อจ้ะชั่วน้ำมันจังนัว
ถ้าเราจะสิบเปียกมันยุ่มเอาเลย
สองมือใช่จอย
อร่อยดีป่ะคะ
เกือบไปจะกินค่ะ
โอ้ยบ่มีผู้ใดกินข้าวดอกเมนูนี้มันกินเล่นกินกับแกล้ม
บ่เขามันบ่หายใจใช่
อือ
ขนาดหวานน้ำยังเจ็บๆเจ็บ
ไปบ่ไปงมหอย
ซื้อเบียร์มากินนะแม่บอกอ่ะจะกิน
ไปบ่ไปงมหอยเอางมหอยนี่หลายเลย
นี่ แล้วกินแล้วนี่สิซื้อเบียร์มัน
หอยทรายนี่หอยเล็บมากนี่หลายๆเขาว่า
บ่ได้กินลองแต่กับนี่นะ
ปีแรกมันบ่มีปีนี้หลายเลยเขาว่า
เหนื่อยหัวหน้าเหนื่อยมาก
แม่จะแอนเนี่ยพี่หรอ
แล้วต้องเขาสมอไป
มานอนแล้ว
ยังบ่ทันปิดดอกเรานอนเบิ่งหนังอยู่ตารางเรานอนอยู่ตู้บีมันฮ้อน
เจ้าเราไปถูกนะ
เออ
นี่ให้หมอน้อยน่ะไป
ไปเลยบอกให้เด้อ
เอาเงินให้น้องนะ
พาไปเติมเงินนะ
บอก
บ่ได้มาทางนั้นน่ะบ่ได้จ่ายอื่นยังจ่าย
อันนี้ก็เป็นหอยอีก10,000
ร้อย
กีบ
ผู้ใดก่อนอยู่ในนั้นซีมอนหรือพรชัย
ของซิมอนอยู่ในมือ
มา อีเมยกับปักมอน
เขาบอกไป อิ่ม กินข้าวแล้วแล้วมากินอันนี้
ยิ่งต่างแห้งจนจัน
มานั่งกินน้ำห่อนไม่ใหญ่เบิดจอกใหญ่นี่แล้วหายไว้อันใส่จอกน้ำห่อนนั่น
เออเจ้ามันเป็นหยังไปเบิ่งเด้ออ้อย
มันเป็นหยังบ่
ปรับขึ้นปรับลงก็บ่ได้ปรับลงก็บ่ได้ปรับขึ้นบ่ได้มันล็อกไว้เลยอะติ
กดเขากดมันลายไปจัง
กดเทอร์โบก็บ่ได้มันบ่ได้ขึ้นนะมันตีดซื่อๆ
เออ
มันบ่ตีด
ไปบอกซิมอนกับเพิ่นจับมือมันนี่ละ
คือจังหวะแอร์แล้วมันมีแต่ลมบูดบูดมันบ่ได้มีแบบอายเย็น
บ่มีแอร์เย็นซ้ำ เดี๋ยวเราจังสิเข้าไปเบิ่ง
แอร์ตัวนั้นเขามาส่งให้
มีแต่หม้อ
มันเป็นหยังตัวนั้น
มันบ่เย็น
มันตัดดู
บ่เย็นแล้วตัดเปิดแล้วก็ตัด
ดัง ตัด
เออ
เนี่ยของแอร์แต่เลยมากับพ่อปานนั่น อันนี้ก็บ่ได้
เป็นน้ำไฟอยู่จ้า
มันมีแต่ลมบูดแต่ว่าความเย็นแบบปกติเปิดแอร์มันสิเย็นซ้ำมันจะเย็นแบบน้ำ
บอกว่าเขาว่าเป็นน้ำไผ่คันดึกๆมามันก็ต้องหูว่ามันเป็นน้ำไผ่ดึกมาเขาอยากใส่ไฟมันก็
แม่นเขาปิดไฟมันก็ต้องเย็นคันว่ามันเป็นน้ำไฟ
เขาไปนอนไป
นี่อยากปรับลงก็บ่ได้มันก็อยู่25องศา
เออ มันปรับลงบ่ได้
กดลงก็บ่ได้
แต่มันหลอก
มันก็ดังตีดๆอยู่หั่นตัวเลขมันก็ยังคือเก่ามันบ่ได้
มันปรับลงแบบ20องศาบ่ได้อีกสินะ19นี่ยัง
มันหลอกว่าหันปรับได้อยู่มันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
บ่แบบยามมื้อแลงมันร้อนๆมันนะครับก็ปรับลงมัน
แม่น
พอมันเย็นๆมันก็พอเดินแล้วก็ปรับขึ้น
แซ่บคักพี่น้องผู้ใดก็บ่ทันได้เคยกินดอกบอยก็บ่เคยกินจักเทื่อเห็นเขามาเฮ็ดให้กิน
โอ้ย
วัยรุ่น
เมนูแปลกไหม
วัยรุ่นเด็กน้อยมื้อนั่นนะมาบุญบ้านแล้วเขาเฮ็ดให้กิน ชิมเบิ่งคำหนึ่งแบบติดใจเลยนะก็เลยเอาออกมาเฮ็ดส่วนครอบครัวอยู่นากินพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะไปแล้วสำบายดี
บายดี
กินกับแก้มต่อพี่น้องเดี๋ยวสิไปซื้อเบียร์
บ่อยคือเลข
ถึกเลขพี่น้อง20 บาท20ร้อยดอกบ่แม่นบอย <laughs> บ่แม่นบอยเด้อ20ร้อยถึก <laughs> เกือบมาจุบขาอันอิหยังก็ขาเลข
ไปเรื่องเถื่อข่อยไม่เรียกนะ
<laughs> เดี๋ยวนะคือ